ไอเดียคิดคลับ คลับของคนช่างคิด สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ IDEA KIT Club คลับของคนช่างคิดนะคะ วันนี้นะคะพี่ตวงจะมาสอนน้องๆทุกคนนะคะ ต่อไฟจราจรกัน ค่ะเวลาที่เด็กๆนั่งรถไปโรงเรียนนะคะ หรือว่าไปเที่ยวกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วผ่านตามสามแยกหรือว่าสี่แยกไฟแดงเนี่ย เด็กๆเคยสังเกตเห็นไฟจราจรกันบ้างไหมเอ่ยซึ่งไฟจราจรที่เด็กๆเห็นตามแยกต่างๆนะคะ จะมาช่วยในเรื่องของความปลอดภัยค่ะ แล้วก็ช่วยลดอุบัติเหตุบนท้องถนนค่ะ ค่ะ ก่อนที่เราจะไปต่อไฟจราจรกันนะคะ น้องๆมาช่วยพี่ตวงนึกหน่อยสิว่า ไฟจราจรมีทั้งหมดกี่สี ติ๊กตอก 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 ใช่แล้วค่ะ ไฟจราจรมีทั้งหมดสามสีนั่นเอง นั่นก็คือสีเขียวนะคะ ที่หมายถึงให้รถไปได้เลย สีเหลืองหมายถึงให้รถชะลอความเร็วค่ะ แล้วก็สีแดงนะคะ ที่หมายถึงให้รถหยุดค่ะเมื่อต่อไฟจราจรเสร็จแล้วนะคะ คุณครูหรือว่าผู้ปกครองเนี่ยก็สามารถนำโครงสร้างนี้นะคะ ไปประกอบการอธิบายนะคะ หรือว่าให้เด็กๆนำไปเล่นบทบาทสมมุติได้ค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เราไปต่อกันเลยค่ะ สำหรับอุปกรณ์นะคะที่ใช้ในการต่อไฟจราจรก็มีตามนี้เลยค่ะ ก็คือมีโครงสร้างยาวนะคะ แบบโปร่งนะคะ แล้วก็โครงสร้างยาวแบบทึบสามรูนะคะ แล้วก็มีน็อต สั้นน็อตยาวแล้วก็แหวนเกลียวค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มต่อที่ตัวไฟจราจรทั้งสามสีก่อนนะคะ จงจะเริ่มที่สีเหลืองก่อน โดยการนำมาประกบกันค่ะ และทำให้เป็นวงกลมค่ะ เราก็จะได้หนึ่งหนึ่งอันแล้วนะคะ ซึ่งอีกทั้งสองสีเราจะทำในแบบเดียวกันค่ะ แต่ว่าสีแดงและสีเขียวเนี่ยเราจะเอาโครงสร้างที่เป็นกรอบ ติดเข้าไปด้วยนะคะ ก็คือโดยการเอาสีเทานะคะ ที่เป็นเหมือนกรอบไฟนะคะ มาซ้อนกับตัวสีแดงนะคะ ที่เป็นไฟจราจรนะคะ อันนี้เราจะใช้น็อตยาวนะคะ ในการล็อกนะคะ เนื่องจากมีหลายชั้นนะคะ เราก็จะได้เป็นรูปแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วให้พับค่ะ สีเทาลงมา ข้างๆนะคะ และล็อกนะคะ โครงสร้างสีเทานะคะ ที่เป็นเหมือนกรอบไฟนะคะ กับรูตรงกลางของโครงสร้างนะคะ ซึ่งในส่วนของสีเขียวนะคะ เราก็จะทำแบบสีแดงเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้ ไฟจราจรทั้งหมดสามสีแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราจะนำโครงสร้างทั้งหมดนะคะ มาประกอบกันค่ะ โดยการใช้โครงสร้างโปร่งนะคะ มาเป็นโครง อีกด้านหนึ่งนะคะ เราก็อาจจะเรียงแล้วก็วัดระยะก่อน เมื่อเราได้ระยะที่ต้องการแล้วนะคะ เราก็จะเอาน็อตค่ะมาล็อกเพื่อให้โครงสร้างของเรายึดติดเข้าด้วยกันค่ะ อาจจะเริ่มจากการที่ เราล็อก ตรงกลางก่อน ทำเหมือนกันทั้งสองฝั่งเลยค่ะ ล็อกด้านบนกับด้านล่างด้วยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อเราต่อโครงสร้างเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ไฟจราจรออกมาแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งคุณครูหรือว่าเด็กๆนะคะ ก็สามารถไปหากระดาษสีนะคะ มาตัดเพื่อแปะให้เห็นสีที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับแนวคิดในการออกแบบกิจกรรม เพื่อให้น้องๆเห็นและตระหนักถึงภัยอันตรายจากการเดินทางบนท้องถนน ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา เนื่องจากพัฒนาการของเด็กระดับอนุบาล ยังมีความประมาทและรู้เท่าไม่ถึงการ จึงทำให้มีการตัดสินใจที่ผิดพลาด ซึ่งนำไปสู่การเกิดอุบัติเหตุได้ กิจกรรมที่ออกแบบมาจึงต้องมุ่งเน้นให้เด็กเกิดความรู้ ความเข้าใจ รู้จักระมัดระวังและเรียนรู้วิธีที่จะดูแลตนเองให้ปลอดภัย โดยให้เด็กได้แสดงความคิดเห็น ถามคำถาม ตอบคำถาม หรือสะท้อนความคิด หลังจากนั้นให้แบ่งกลุ่มเพื่อให้น้องๆช่วยกันคิด และแสดงบทบาทสมมุติ ถึงวิธีการแก้ปัญหาเมื่อตนเองต้องตกอยู่ในสถานการณ์เสี่ยง ซึ่งคุณครูสามารถนำไปจัดกิจกรรมในช่วงพูดคุยกับเด็ก ก่อนเริ่มทำกิจกรรมหลัก บูรณาการกับหน่วยการเรียน หรือช่วงกิจกรรมเสริมประสบการณ์ตามความเหมาะสมค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดเวลาที่พี่ตวงอัปโหลดคลิปใหม่นะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งนะคะ ที่ช่องอักษร Next Station นะคะ แล้วครั้งหน้าพี่ตวงจะมาสอนน้องๆนะคะ ต่ออะไรอีก อย่าลืมติดตามกันนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน บ๊ายบาย